น้องก็ยังเฝ้าคอย
คอยและคอย
อ้ายไปอาบน้ำพี่นาง บ่อาบบ่
อาบน้ำทาแป้งแต่งหน้า มันสิเข้าในเมืองในวังก็ได้ เดี๋ยวไปเบิกเงิน พระเจ้ามันสิตกใจเธอ เขาสิบ่ให้เงินซะ เขาย้าน
เอ้า อีนี่
เฮ้ย เพิ่นพายกระเป๋าแพงเธอ
ไม่แพง 45,000 เอง
ป้า
แค่นั้นบ่ อีห้ามมึงคาแต่กูวาว พาแต่กูวาวนี่ กูบ่ได้ปัดโฆษณาเลยแน่ แต่เรานี่
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง โอ้ย คาแต่กูวาวโคตร
พอกับสี่สาวคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมก็คืออำมาลาบ่ทันได้อาบน้ำ
คาแต่พาเจ้าโคเรื่องไก่อยู่นี่แหละ บ่ได้แล้วได้ทั่ว
จักไผพาเพิ่นโคนะเฮ้ย มีแต่เพิ่นนะเว้าเองเพิ่น
มีแต่หมู่และนั่งฟังจนเมื่อยหัวแล้วเพิ่นเว้าอยู่ดีว่าไก่ขันก็ไปโทษไก่ผู้ไก่แม่
โอ้ เว้าเรื่องไก่ผู้ตัวไก่แม่ แม่ ไก่แม่มันโง่
เนาะ เนาะ สิเว้าเรื่องหยังบัดนี้
สิเว้าแล้วบ่ฮู้
เป็นลูกกับเธอสิ เออ
อ่ะบ่ พี่น้องก็สิมาเว้าเรื่องดราม่าหลาย
ดราม่า พี่น้องถามเข้ามา
บ่
เอาเว้าเรื่อง
ก็คล้ายๆกับดราม่า
สิมาเว้าเรื่อง
กูก็เว้าเรื่องดราม่าซะ เรื่องที่เพิ่นถามเข้ามาเรื่องบ่าวมิง พี่น้องเป็นหยังบ่าวมิงจั่งบ่มา อันนี้เนี่ยเฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นคือบ่มาหาอำมาลา ที่จริงนะเฮาบ่ได้เป็นหยังกัน คือทุกอย่างก็ปกติพี่น้องเอ้ย ก็เหมือนกับว่าทีมงานก็คือทีมงาน แต่เอาตามหลักการเป็นจริงแหละพี่น้อง ทีมงานเฮานะมีสี่คนเนี่ยพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
สี่สาวประสาทแตกเนี่ยคือ เป็นมิตรภาพกันตั้งแต่ใดแต่ไรมาแล้วพี่น้อง ส่วนบ่าวหมีเพิ่นก็แค่แบบว่า บ่าวหมิงเพิ่นก็แค่แบบว่า เพิ่นเข้ามาเนาะ อยู่ดีเพิ่นก็เข้ามาหั่นนะ ความหมายแรก เอาจากเริ่มแรกเลยเด้อพี่น้อง เพิ่นมาฝากซ่อง ความหมายของเพิ่นคือมาฝากซ่อง เพิ่นก็ผ่าน แต่ตอนนี้ยอดซับเพิ่นก็หมื่นซับแล้วพี่น้องเอ้ย ยอดวิวเพิ่นก็ดี ถ้าเฮามองในมุมอีกมุมหนึ่ง เพิ่นก็อาจจะอยู่ให้ได้ด้วยตัวของเพิ่นเอง เพิ่นจั่งบ่มาหาเฮาเนาะ คันมองในอีกมุมหนึ่งก็ทำให้ว่า เอายอดซับหมื่นแล้วฉันก็อยู่ได้ แล้วก็คลิปฉันถ่ายในบ้านในเฮือนฉันก็ยอดวิวดี
อาจจะอยากลองอยู่บ้าน แม่น เบิ่งสักพักหนึ่ง เบิ่งยอดวิวว่า
อย่างหนึ่งเพิ่นก็
จะอยู่ได้บ่
บ่อยากอาศัยคนอื่น
คนเฮาส่วนใหญ่ก็อยาก
ก็ประมาณแบบว่าบ่อยาก
อาจจะเกรงใจแน่เนาะ บางทีก็
แบบว่าก็อยากมีจุดยืนเป็นของตัวเองมั่ง บางทีก็แบบว่า
บางทีคนเฮามันยืน
คือเฮาคือกันได้ เฮ้ย เฮายังคิดได้แบบว่า
ช่วงว่าอยู่ได้แต่ตัวเอง เฮาก็สบายใจหั่นเด้
คันเฮาแบบว่ามาหาแต่เพื่อนก็คล้ายๆกับแบบ ก็แม่นแต่ว่ามันต้องอยู่ร่วมกันนะ คือเฮานี่มันต้องแบบว่า แต่ว่าบางเทื่อก็อยากแบบว่ามีจุดยืนของตัวเองอยู่นะ แบบว่าเฮาก็อยากแบบว่ายืนด้วยตัวเองหั้นนะ แบบบางเทื่อ แต่ว่ามื้อที่เพิ่นบ่ได้มาไลฟ์สดมื้อนั้นก็เพิ่นก็แชทมาบอกเจซีแล้ว
แม่น
เพิ่นก็บอกว่ามาบ่ได้
มาบ่ได้ พี่น้อง พี่น้องต้องเข้าใจนะ
เพราะว่า
เด็กวัยรุ่น 17 18 18 บ่ว่ามี
พ่อแม่เพิ่นก็
เด็ก 17 18 นะ เป็นช่วงที่พ่อแม่กำลังหวงเนี่ยจักหน่อยก็ทั้งหวงทั้งห่วง ย้านไปเฮ็ดนั่นบ่ดี ย้านไปนอกลู่นอกทาง ย้านนี่แหละ เพิ่นก็สิเป็นห่วงแน่ เพราะว่าสำหรับบ่าวมิงนี่สิออกกลางคืนบ่ค่อยได้เด้อพี่น้อง อันนี้คือตรงๆเลย
2 ทุ่ม
2 ทุ่มต้องเข้าเฮือน คือออกกลางคืนบ่ได้ แม่เพิ่นบ่ให้ออก เพิ่นก็เลยไปไลฟ์สดให้ซุมเฮาบ่ได้ เพราะว่ามันสิเดิก
เนาะเฮ้ย ลูกชาย
แล้วเพิ่นก็ลูกชาย แม่ใหญ่ลาวห่วงกะด้อได้ ลาวแพง เพิ่นก็บ่ค่อยให้ออกจากบ้านปานใดกลางคืนน่ะ ก็เลยบ่เห็นบ่าวหมิง สังเกตพี่น้องไลฟ์สดแต่ละไลฟ์กลางคืนพี่น้องสิบ่ค่อยเห็นบ่าวหมิง เห็นก็เห็นแวบๆ แล้วก็เมือ เห็นแต่ช่วงแรกๆ แล้วก็สิหายไปเลย พี่น้องก็สิเข้าใจว่าบ่าวเอื้อเป็นบ่าวหมิง หน้ามันคล้ายกันหั่นเด้ ที่จริงบ่าวหมิงน่ะบ่ได้อยู่โดนทุกไลฟ์สด เพราะว่าเพิ่น
บ่ได้โทรมาหาบ่าวเอื้อ
แม่น
บ่ได้โทรหาบ่าวเอื้อ บ่าวเอื้อก็บ่ได้เห็นบ่าวเอื้อมาเลย
แม่น ก็คือจังซี่ล่ะพี่น้อง ที่เพิ่นมาบ่ได้ก็
บางคลิปที่มี สิมีว่าอำมาลาเว้าแฮงๆ กับบ่าวหมิง ที่คลิปใดที่อำมาลาเว้าแฮงๆ กับบ่าวหมิง สังเกตบ่พี่น้อง ยอดวิวฟุ้งนะคะ
แม่น ความหมายแล้วหรอกกะ สำหรับเฮาอยู่นำกันเนี่ย เฮาก็อยู่กันปกติ บ่ได้มีอีหยัง แต่ที่การเว้าแลน่ะมันเป็นคอนเทนต์นำอีกส่วนหนึ่ง เป็นการเล่น
เฮาเล่นกัน
เป็นการเล่นกัน สมมุติ
บ่าวหมิงก็ลาวก็อาจสิฮู้ ลาวก็ฮู้ ลาวฮู้
ฮู้อยู่แล้ว อ่ะพี่น้อง สมมุติว่าบ่าวหมิงมาหาซุมสี่สาวนี่ ที่จริงหลักการจริงๆ แล้วผู้ชายเขาบ่ได้อยากมาหาดอกกระเทยนั่น พี่น้อง เขาบ่ได้อยากมาหาดอก
มีแต่เฮาแล่นหาเขา
เออ แต่นี่เขามาน่ะ เขาฮู้ว่าเขามาแล้วเขาได้อีหยัง
แล้วเขาก็แล่นปบเฮา
มันมีส่วนดีของเขาอีหยัง คือเพิ่นมาหาเพิ่นก็ได้ยอดวิวหั่นเด้ เพิ่นก็อยากมาหา บัดนี้มาเฮาก็ในเมื่อเจ้าเข้ามาเฮาก็แสดงให้ คันสิว่า คันใส่ แม่น ก็คือเฮาก็
เฮาก็บ่ได้ถือว่าเฮาโด่งดังอีหยัง
แม่น ก็คือเล่นให้กัน ก็คือว่าหมู่ ว่าแล้วก็คันสิว่าเขาบ่หมู่ก็ยังบ่ปานใด คือว่า คือคนเขามาหาเฮา เฮาเล่นให้เบิด สังเกต ซ่องไผมาถ่ายเฮาก็เล่นให้ ซ่องไผมาถ่ายเฮาก็เล่นให้ แต่คันว่าคันเขามาถ่ายมาหาเฮาปุ๊บแล้วเฮาสิมานั่งกดโทรศัพท์ไผกดโทรศัพท์มัน มันสิเป็นตาเบิ่งบ่พี่น้อง มันก็บ่เป็นตาเบิ่ง
ต้องมีเล่นมีหยัง
แม่น มันก็ต้องมีเล่น คลิปจังสิมีเสน่ห์ เหมือนบ่าวหมิงถ่ายมาหาอำมาลา อำมาลาก็เล่นพี่น้อง เล่น มันเป็นการเล่นทั้งนั้น
มีหยังกันมันก็ค่อยม่วน เฮ้ย มึงอย่าเอาไปถิ่มห้องกันได้
แต่ว่า FC กับ FC บ่าวหมิงมันก็สิถล่มอำมาลาได้จักหน่อยพี่น้อง เป็นไบโพล่าบ้าง นิสัยบ่ดี ที่บ่าวหมิงไม่มาหาอำมาลาเนี่ย แสดงว่าคงโกรธคงอะไรกันแหละ ตั้งแต่วันไลฟ์สด เฮ้ย พี่น้อง มันมีหลายมุมมอง พี่น้อง ว่าอะไรล่ะก็ได้
ยังโทรหาอยู่
เออ คือเฮาก็คุยปกติ ที่จริงน่ะ เฮามีกลุ่มการคุยกันอยู่พี่น้อง กลุ่มคุยกันอยู่ เวลาสิไปไส คือว่าสิไปนี่ เฮาก็สิแชทบอกว่า
บ่าวเอื้อ
ไปนี่เด้อ มื้อนี้ไปไลฟ์สดบ้านเจสีเด้อ ไลฟ์สดซอยเจสี ผู้ใดสมัครใจมาก็มา ผู้ใดบ่ว่างก็บ่มาก็ได้ เฮาก็พิมพ์ บ่าวหมิงก็พิมพ์ตอบว่า อ๋อ ไปบ่ได้เด้อ ช่วงนี้มันมีโควิดแน่ โซนนี้ แล้วก็แม่ใหญ่บ่ให้ออกกลางคืน
แม่น แต่ว่าเพิ่นน่ะอยากมา
ก็เลย
เพิ่นว่า
แต่ใจเพิ่นน่ะอยากมาแฮง เพราะเพิ่นก็อยากมาซอยหมู่หั่นนะ เพราะว่าคนเฮาเคยพึ่งพาอาศัยกัน
คือเฮาก็ไปไส แม่น ไปหันมานี่กะ ลางเทื่อก็ได้อาศัยรถเพิ่นเนาะเพิ่นก็พาไป
แม่น
แต่ว่าก่อนสิไปเฮาก็ถามว่า เออ เจ้าบอกพ่อบอกแม่บอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ว่าเพิ่นเห็นดีบ่
แม่น และทุกครั้งที่บ่าวหมิงสิพาเฮาไปไส
เว้าอีหยังกัน
เว้าเจ้าแล้วโอ้ย
เว้าพื้นมึงอยู่
ได้ไปอาบน้ำอยู่ที่ปานปะนิน
เออ
ตื่นมาแล้ว เอ้ย สวัสดีเจ้าค่ะ
จะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พี่น้อง
ค่ะ
บ่มีเวลาสิจับโทรศัพท์ซ้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
จะเฮ็ดได้เฮ็ดนี่ นอนกลนเติกเติกเมื่อกี้นี่
บ่ได้หลับบ่ได้นอน นอน
นั่นแหละ
พี่น้อง ว่านางได้แล้วเจ้าค่ะ เทื่อนางบ่ได้ตอบคอมเมนต์ก็สิตอบย้อนหลังอยู่พี่น้อง
แม่น
อ๋อ ยังยำ
ที่นางบ่ได้ตอบคอมเมนต์นะ ป้าแป๊บบ่อยู่ค่ะ นางบ่มีคนใส่ตอบค่ะ
ว่าไปนางเฒ่าพูดดีดีพี่น้องเอ้ย
แซวเล่นไปนั่นเด้อพี่น้องเอ้ย เว้าเล่นไปนั่นเด้อค่ะ
เออ
คันว่าวันนี้ก็ตกตั้ง
ยังกันจังใดอะไร
สิมาเว้าให้พี่น้องเข้าใจเรื่องบ่าวหมิงกับมึงนี่แหละ ว่าเกลียดกันบ่ ซังกันบ่
ทีแรกก็เว้าเรื่องไก่อยู่ดีๆ
โอ้ ตะกี้เขาเว้าเรื่องไก่แซวๆอยู่ บ่ได้เว้าฮอดบ่าวหมิง
ก็อยากให้พี่น้องเพิ่นเข้าใจ ให้เพิ่นฮู้ว่านะว่าเป็นหยังอิหยัง
เออ ก็
เออ
เก่านั่นแหละเจ้าค่ะ เพิ่นกัน ก็ลูกของหมู่ หลานของหมู่แหละเจ้าค่ะ เออ ก็คือเก่านั่นแหละเจ้าค่ะ
เพิ่นอยากมาเพิ่นก็มา แล้วแต่เพิ่น เพิ่นบ่อยากมาก็แล้วแต่
แม่นเนาะ เพิ่น และมันก็เป็นอันแนวที่เขาเจ้าถามบ่เห็นแล้วก็เขาเจ้าก็ถามหาเป็นเรื่องธรรมดาเด้
โอ้ย เพิ่นถาม ขนาดไปอยู่ในสวนอ้อยนี่เพิ่นก็ยังถามแหละค่ะ
พอลล่าก็ยังบ่
พอลล่าหายไปไหน เพราะว่าก็อันที่ก็เว้าออกอยู่ ลางเทื่อก็เว้าว่า เจ๊พอลล่ากำลังเดินทาง รอเจ๊พอลล่าอยู่ จะไปหาอำมาลาที่สวนอ้อย
แม่น
แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาแล้ว อ้าว เจ๊พอลล่าหายแล้วอ่ะ เธอหายไปไหนมา
บ่ แบบว่า บางทีเพิ่นเบิ่งคลิป เพิ่นเบิ่งบ่จบหั่นเด้ เพิ่นเห็นเพิ่นเพลิน เพิ่นอาจสิแบบว่า
บ่เห็นผู้หนึ่งแล้วก็ถาม
เออ ประมาณนี้แล้วก็นะความหมายคือบางที
เป็นเรื่องธรรมดา เขาเจ้าอยากอันให้รวมตัวกัน แล้วก็สนุกดีเนี่ย เฮ้ย ประมาณนี้นะเจ้าค่ะ
คือว่าประมาณซุมเฮานี่ คันบ่เห็นผู้ใดผู้หนึ่งแล้วก็เว้าพื้นกันโลดนะเด้ แบบว่า
บ่เฮ้ย ต้องเข้าใจเพิ่นคือว่า FC เพิ่นบ่ว่างหั้นนะ สมมุติว่าคือเฮาเนี่ย เฮาเล่นโทรศัพท์อยู่อย่างงี้ บัดนี้มันเด้งขึ้นมาหั่นเด้ ว่าเฮาก็ติดตามเป็น FC เฮาเนี่ย ติดตามเด้งขึ้นมาแล้วกดเข้าไปเบิ่ง เบิ่งได้น้อยเดียวผัดคาเวียกเด้ เบิ่งจบบ่ได้ ก็เลยพิมพ์ถามไว้ซะ ว่าพอลล่าไปไหนทำไมไม่อยู่ คนนี้ทำไมไม่อยู่หั่นเด้ แบบว่าเพิ่นเบิ่งคลิปบ่ทันจบ เพิ่นก็สิกลับไปเบิ่งย้อนหลังให้เฮาอีกเทื่อนึง ประมาณนี้หั่นนะ เพิ่นก็เบิ่งจบอยู่ แต่เพิ่นเบิ่งแบบส่วนหนึ่งก่อนเนาะพี่น้อง พี่น้อง เขาว่าโซเชียลนี่ก็คือดาบสองคมเนาะพี่น้อง คันเสพถืกก็ถืก คันเสพบ่ถืกก็เก่าแหละ
ค่ะ
ค่ะ แต่ขออัน
เสพบ่ถืกก็เสียเงิน 2 ล้าน
สำหรับเรื่องบ่าวหมิงก็คือปกติแหละน้อง พี่น้อง เพิ่นอาจจะอยากอยู่ด้วยตัวเพิ่นเอง เพิ่นบ่มา
โอ๊ย เจ็บเลย
แต่ถ้าเพิ่นมาเฮาก็คือปกติคือเก่า ต้อนรับ เฮาบ่ได้ผิดบ่ได้หยังกันดอกพี่น้อง ส่วนกับสาวหลอยนี่ก็ให้พี่น้องเบิ่งที่เด็กเอาเนาะ เพราะว่า
แม่น
เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าเขาจีบกันหรือเขาบ่จีบ
หลายคนก็ว่าอำมาราหล่อนเป็นมารนะ หวงหลาน จะหาคนรวยๆ โอ้ย นางกะทุกข์มาก็กะทุกข์อยู่แล้วนะพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ว่ารวยว่าหยัง บ่ได้ขึ้นอยู่กับนางดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขึ้นอยู่กับไผ ขึ้นอยู่กับคนสองคน
แม่น เออ กับพ่อแม่เขาพุ้น
นางจะไปห่วงหยัง เฉพาะลำพังตัวเองก็ยังสิบ่รอดอยู่ค่ะ ผัวก็ยังบ่ได้อยู่ค่ะ
ผิวมันจะตาย นอนตำแตงจนว่าครกแตกแล้ว ถ้าได้ครกแล้วค่ะว่า
เอาจริงๆกัน บางคนก็ว่าเพิ่นสร้างคอนเทนต์บ่ ขนาดเฮาอยู่นำกันแท้ๆ เฮายังคิดบ่ออก เบิ่งบ่ออกเลยว่าสร้างคอนเทนต์ แต่เบิ่งเพลินๆแล้วเหมือนเด็กน้อยมันจีบกันอยู่ อาจสิจีบกันอยู่นี่เฮาก็บ่ฮู้
เขาเจ้าเบิ่งลึก เนาะ เขาเจ้าก็อาจสิเบิ่ง
แต่ว่าสำหรับอำมาลาที่เฮ็ดบุคลิกออกไปนั่นคือแบบ เฮ็ดแกล้งให้คลิปมันมีสีสัน พี่น้อง ว่าแล้วล่ะก็ได้ ส่วนเด็กจะคบกันเนี่ยก็เป็นส่วนของเด็ก
แม่น เนาะ ถามมาถ่ายนาง นางสินั่งคกโมกให้เบิ่งอะ ถ่ายบ่คะ
ครับ
เออ
ถ่ายแล้ว
สิถ่ายฉันบ่คะ ฉันสินั่งคกโมกอยู่ค่ะ เหลือกตาม่านม่านนี่ค่ะ เออ
พี่น้อง
ฉันจะบ่แสดง
เมื่ออันวันที่ 25 เนี่ยก็คือสิมาเมิดนั่นแหละพี่น้อง ทั้งบ่าวหมิงบ่าวเอื้อนั่นแหละ
เออ ขาดบ่ได้ มื้อน่ะเป็นมื้อไลฟ์สด
ต้องมาเมิดทุกคนนั่นแหละ จังใดก็ต้องได้มา
เขารับปากแล้วบ่คะ
รับค่ะ รับอยู่แล้ว
เทื่อมื้อนะฮอดมื้อแล้วเขาบ่มา
บ่ เขาบ่มาก็สิทธิ์ของเขา
ก็เฮาก็นั่น เพราะว่าเฮาต้องได้ชวน
ใช่ ตั้งขันห้าบ่คะไปถวาย
รอบใดบ่ชวน
พี่น้องมัน
ก็ชวนทุกรอบ
ต่างคนก็ต่างมีงาน ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ บางทีเพิ่นบ่ว่างก็เป็นหน้าที่ของเพิ่นนั่นเนาะ เฮาก็ว่าบ่ได้พี่น้อง
ยามกลางเว็นเราอาจสิมาได้
แต่เรื่องกับสาวลอยน่ะ เขาอาจสิจีบกันอยู่ ถ้าเฮามองเผินๆ มองในแววตาก็ฮู้เด็กน้อยน่ะเขาจีบกันนะ แต่ส่วนอำมาลาน่ะบ่ได้มีสิทธิ์ไปหึงไปหวงดอก เพราะในนามเป็นแค่น้า
อันนั้นแค่เล่นค่ะ
คนที่จะหวงจริงๆ ต้องเป็นพ่อกับแม่ของสาวลอยพุ้นที่จะแบบอันนี้ แต่ว่า
มาแล้ว
อันนี้เป็นแค่นาม ยังเอ้ยลอยบ่ได้มา
ไผสะอ้าย อ้ายนะ อ้ายคนใด
อ้ายฉันเนี่ย
ในนามน้าซื่อๆ พี่น้องเอ้ย บ่มีสิทธิ์ไปหึงหวงดอก แต่ว่าเฮาก็เล่นเป็นคอนเทนต์
ก็นั่นแหละ ไป เฮือนลาวบ่หลังนะ ตรงมองนะ
พี่น้องเอ้ย แต่บางคนก็ว่าส่วนใหญ่ก็มาถล่มอำมาลานะ แต่คันเฮาเว้าเกินไป
ไผสิเว้าจังใดกะ แต่ว่าในกลุ่มเฮา เฮาฮู้กันนะนะพี่น้องเอ้ย แม่น ผู้นั้นจังนั้น ผู้นี้จังนี้ แม่น เฮาฮู้ สว่าฮู้ตับฮู้ไตฮู้ไส้ฮู้พุงแล้วล่ะ
แม่น เหมือนแบบว่า เขาเข้ามาอยู่ในกลุ่มเฮานี่ เฮาก็บ่ได้ไปดึงเขาเข้ามา
แม่น
เขาเป็นคนเข้ามาเอง และเขาก็ คนเฮามาเพื่อหยัง พี่น้องก็น่าสิฮู้อยู่พี่น้อง ว่าเพิ่นมาเพื่อหยัง
คือ
เพิ่นมาแล้วเพิ่นได้ยอดวิว เพิ่นก็อยากมาสิ เฮาก็ต้องเล่น ก็ต้องแสดง
เฮาก็บ่ได้กีดกั้นนะสิว่า
แม่น เออ มาก็มา เฮาก็เปิดโอกาส
เปิดโอกาส อัน เปิดโอกาสหลายๆ คนแหละ ทุกคนเข้ามานางก็บ่เคยว่าปิดกั้น
แม่น ได้เนาะ เฮาก็เล่นให้สู่คลิป
จริงๆ แล้วบ่าวมิงน่ะ สร้างยูทูบมาน่ะได้ 2 ปีแล้วนะคะ
แม่น
เออ บัดสิมาผ่านเนาะ นางอำมาลานะเจ้าค่ะ เออ แล้วเพิ่นก็อยากยืนด้วยตนเองค่ะ สิว่าแล้วกันเนาะ
แม่น
แต่ เออ ไปสิดูมา
แต่กูก็ยังเขินได้เว้ย กูก็ยังแบบว่าอยากมีจุดยืนเป็นของตัวเองแบบว่า
แต่คันบ่มาหา
บางเทื่อบางคู่มื้อผัดคือจังหวะอาศัยหมู่อยู่ได้เฮ้ย แต่ว่ามันก็ยังต้องอาศัยหมู่
แม่น
คันคือแบบว่าเฮาก็แยกกลุ่มก็คือเฮาก็ มันก็ไปบ่อยากรอดนั่นนะ แต่ว่าอันเว้าจริงๆ ตรงๆ นะพี่น้อง คู่มื้อนี้เจซีก็ยังอาศัยหมู่ แล้วก็คันบ่มีหมู่นี่ก็จักสิไปต่อจังใดคือกันนะพี่น้องเอ้ย
แล้วพอลล่าก็อยากเว้าเรื่องนี้หลายพี่น้อง เดี๋ยวฟังเด้อ อยากเว้าเรื่องสาวลอย เพราะบางคนก็มามองแบบว่าเป็นเด็กเสียหายๆ ทางฝ่ายผู้หญิงหั้นนะ พอลล่าก็สังเกตเห็นมาหลายแล้ว สาวลอยเนี่ย กับบ่าวหมิงในเรื่องสิจีบกันนี่บ่แน่ เขาอาจสิจีบกัน หรือว่า เพราะว่าสาวลอยบ่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ รายได้ของไอ้บ่าวหมิง บ่าวหมิงจะเป็นเจ้าของช่องมาใส่สาวหลอย ได้ยอดวิว สาวหลอยบ่รู้ว่าสิได้นำเขาบ่ ฉะนั้นนี่ก็บ่เกี่ยวนะพี่น้อง แล้วก็พี่น้องก็สิไปมองกลับกันว่า
เป็นเรื่องของเขา
แม่น
ตัดเป็นเรื่องของเขา
เขาสิจีบกันบ่สิเล่าแบบว่า บัดนี้พี่น้องก็สิมองสองมุมบัดนี้ มื้อวานก็คือเห็นไอ้สาวหลอยไปกับบ่าวเอื้อ แบบ คือมองหลานเฮาเสียอันเด้ มองว่า
อันที่ไป
ที่บ่าวหมิงไม่มาหาสาวหลอยอะ สาวหลอยเปลี่ยนใจไปคบกับบ่าวเอื้อหรือเปล่า บัดนี้หลานเฮาเสียได้ หลานเฮาเป็นผู้หญิง ฝ่ายหญิงผัดถือว่า ทำนองว่าคันเฮาเว้าแฮงๆ คือว่า ผู้หญิงน่ะล้านหรือเปล่า จะเอาคนนู้นจะเอาคนนี้หรือเปล่า ประมาณเนี้ยนะ นางก็เลยอยากปกป้องหลานนางในนามของหลานสาวหลอยก็คือ กับบ่าวหมิงเขาอาจสิจีบกัน แต่กับบ่าวเอื้อนี่บ่แม่นพี่น้อง
1000% ค่ะ
คนอยู่ในกลุ่ม
เขามีเมียมี
บ่าวเอื้อน่ะ เขามีแฟนแล้ว แล้วเขาก็เป็นเด้อพี่น้อง เขาเป็นค่ะพี่น้อง
เขาไม่ชอบผู้หญิงเขาไปกันคบในนามเพื่อน
แม่น พี่น้องก็มาจับจิ้น บางกลุ่มก็จับจิ้นไอ้บ่าวเอื้อกับไอ้สาวหลอย บางคนก็จับจิ้นบ่าวหมิงกับไอ้สาวหลอยแบบนี้ พอสุดท้ายกลายเป็นผู้หญิงเสีย อีกฝ่ายหนึ่งมองว่า ผู้หญิงเปลี่ยนไปหรือเปล่า บ่าวหมิงถึงไม่มา คนนี้เปลี่ยนไปหรือเปล่า ทุกอย่างยังปกติ เขาแค่บ่มาซื่อๆ พี่น้อง
แต่กูบ่ได้จิ้นกับไผ
แม่น อันนี้คือนางอยากเว้าอีหลีว่า นางก็ห่วง เพราะว่ามันจีบกันออกสื่อ แบบว่ามันเป็นคอนเทนต์การออกสื่อ ยังสื่อปุ๊บแล้ว หลานเฮาผัดเสีย เป็นฝ่ายหญิง เป็นฝ่ายเสียอันเด้ ผัดผู้อื่นสิไปมุมมองว่า เออ คือหลายใจ เอาผู้นั้นเอาผู้นี้หั้นนะพี่น้อง
แต่ว่าใครแต่อีลิ
นางอยากเว้าเรื่องนี้ที่สุดแหละ ส่วนเรื่องบ่าวหมิงน่ะก็ทุกอย่างปกติ แค่เพิ่นบ่มาซื่อๆ เพิ่นอาจสิแบบว่าพ่อแม่บ่ให้มา หรือว่าเพิ่นติดหยัง ย้านลูกติดโควิดแล้วให้อยู่เฮือน มันก็สิมีหลายเหตุผลของเพิ่นแบบนั้นเนาะพี่น้อง แต่เฮาน่ะคือปกติทุกอย่าง บ่มีผิดกัน บ่มีเถียงกัน
คือว่าละไผเป็นกระแสแน่ ผู้ใดก็อยากมาถ่ายก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อ
แม่น เขาก็ได้ยอดวิวหั่นเด้ บัดพอเขาอยู่โตได้เขาก็อยากแยกออก เพราะว่าเขาก็อยากอยู่ด้วยเจ้าของได้หั่นเด้
แม่น แม่น เป็นไผคือกันนั่นแหละเนาะ
ก็คันแฮงเว้าก็แฮงยาวพี่น้องเอ้ย เอาซ้ำนี่แหละเนาะ แฮงเว้าแฮงก็ยาว
จบบ่จบบ่สิ้น
พี่น้องยังเบิ่งอยู่นี่ก็สิยาวไปนี่แหละเจ้าค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเบิ่งพวกนางไปเรื่อยๆ นะเจ้าค่ะเนาะ
ทุกอย่างคือปกติเด้อพี่น้อง
ตับไตไส้พุงของนางมีจักหลืบจักหลืบนะคะ
แม่น
ใส่จักคดจักคดนะคะ
ทุกอย่าง
สัมผัสค่ะ
แม่น ทุกอย่างคือปกติ บ่ได้มีหยังเกิดขึ้นพี่น้อง ฮักกันคือเก่า ช่วยเหลือกันได้คือเก่า แต่แค่บางทีบางคนก็ยากเวียกยากงานเพิ่นมาบ่ได้ ก็ต้องเข้าใจเพิ่นนำเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปว่าสิเป็นจั่งใด
เฮาถ่ายเฮาหยังเฮาก็บ่ได้เว้าถึงหมู่ส่วนมาก ซะส่วนมากก็จะถ่ายในมุมไผมุมมัน แล้วก็
เว้าหั่นนะเฮ้ย
บ่ สิบ่เว้าอันเอาดึงผู้ใดเข้ามาเกี่ยว เขาไปไสหยังเฮาก็บ่ได้เว้า
ก็แล้วแต่เขาหั่นนะ แม่น มันก็เลยกลายเป็นแบบ
สำหรับคนที่อยากจะเบิ่งเขาหยังเขาก็ต้องไปเบิ่งในช่องเขาว่า เออ แม่น มื้อนี้เขาไปไสเนาะ คือมาบ่ได้ทางนี้ แม่น นั่นนะเจ้าค่ะ
บางคนก็สิถ่ายแบบว่าหยังก็
แต่บ่ต้องถามอีกนะว่าบ่าวเอื้อไปไสมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ถามมาเลยเจ้าค่ะ
บ่เห็นบ่าวเอื้อพัด เออ บ่าวเอื้อเดี๋ยวแลงๆ เพิ่นก็สิเอิ้นเพิ่นมา
คันสิให้
ตีบ้านตีเบิร์นนำอยู่
คันสิให้เฮาถ่ายคลิปแล้วบอกว่า โอ้ย มื้อนี้บ่าวหมิงบ่ได้มาเด้อ บ่าวเอื้อบ่ได้มาเด้อ เพิ่นไปนี่ก็เป็น
มันหลายคน เพื่อใช่ฉันเว้า เวลาฉันถ่ายอะ ฉันเคยเว้าถึงพวกเธอก่อน ฉันเคย
เวลานั้น
โอ้ย นางพลาก็บ่เห็นมื้อนี้ เออ นางเฒ่าก็บ่เห็น นางจีก็บ่เห็น บ่าวเอื้อก็บ่เห็น บ่าวมีก็จักไปไส โอ้ย บ่ ขนาดน้องฉันนะ ฉันถ่ายในของฉันนะ ถ่ายอันคอนเทนต์ของฉันนะ ฉันก็ยัง ขนาดน้องฉันแท้ บ่าวมีมาหรือบ่มา บ่าไปมื้อสองมื้อ ฉันยังบ่ว่าถึง เออ อันนั้นเป็นชีวิตของเขา เขามาเขาก็เห็น
คุยกันแล้วว่าเขาเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดอีหยัง แต่ว่าที่จริงนะ FC ก็ต้องเข้าไปเบิ่งฝั่งนั้นว่าเขาเฮ็ดหยังอยู่เนาะ ว่าพยาเขาคือมาบ่ได้ คือฉันอาจสิกลมันอยู่ก็ได้
มันก็บ่ได้ผิดกับสำหรับคนทุกคนดอกพี่น้องที่ถามหา มันก็เป็นเรื่องปกตินะ แม่น บ่เห็นเฮาก็ถามหา แม่น แม่น เฮาเคยเห็นนะ เฮาก็ถาม
มันก็เป็นผลดีแหละ เขาถามหาเฮา เขามักเฮา เขาติดตามเฮาเนาะ มันก็เป็นผลดีไป
อ่ะ ซั่นก็ซั่นนี่แหละพี่น้องเจ้าค่ะ สิได้อำลาพาจากก่อนนะเจ้าค่ะ
เฮาก็อยู่ได้ก็ย้อน FC นั่นแหละพี่น้องจ้า แม่น คันบ่มี FC จะเฮาก็อยู่บ่ได้คือกันนะจ๊ะพี่น้อง จังใดก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ฮัก แม่น สี่สาวผีป่าช้าบ่อยากหลับนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
แล้วก็ที่คอยซ่อยเหลือเฮาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า สบายดี
สบายดีจ้า
โอ๊ย
เอาเฮ้ย มาพิมพ์อันที่อยู่อันจากอัน